นี่เดี๋ยวเรามาดูสร้อยข้อมือ2บาท 16.5 เซนติเมตรกันนะคะ เส้นแรกจ้า เส้นที่ 2 เข็มทองนะคะ เส้นที่ 3 เป็นเบนซ์หัวใจค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ เป็นลายเสือค่ะ เส้นที่ 5 ค่ะ บิดตาม้าค่ะ เส้นที่ 6 ค่ะ ซีตรองนะคะ เส้นที่ 7 เป็นพิกุลค่ะ เส้นที่ 8 ค่ะ เป็นเลดโรมิโอ เซตแรกนะคะ เซต2มาแล้วจ้า เซตแรกค่ะ เลดนาคีนะคะ สายลายแพรเบนซ์เส้นที่ 10 ค่ะ ลายเสือค่ะ เส้นที่ 11 นะคะ เลดจีนค่ะ แล้วก็ฝังพลอยนะคะ 11 ค่ะ เลดตัว H นะคะ 12 เลดมังกรค่ะ แล้วก็ 13 เป็นงานทอง2กษัตริย์นะคะ 14 ค่ะ เป็นงานแบบลายสวยมากกึ่งกำไลนะคะ ละเอียดมากๆ 10 สุดท้ายค่ะ เป็นลายแพรเบนล้วนนะคะ เซตต่อมานะคะยังไม่หมดลายสวยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะสวยมากๆ แล้วก็ตัวถัดไปค่ะ เป็นงานแฟชั่นฝังพลอยค่ะ ส่วนเส้นที่ 3 นะคะ เป็นงานเลส CD ค่ะ เส้นที่ 4 เป็นลายเลสแบบเรียบๆเลยนะคะ เส้นที่ 5 ค่ะ หัวใจค่ะ เส้นที่ 6 ค่ะ เป็นลายเปียสวยมากๆ นี่เลยนะคะ 2 บาททุกเส้นค่ะ ความยาว 16.5 ค่ะ เป็นตุ้งติ้งดอกเดซี่นะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ ค่ะลายสวยอีกหนึ่งลวดลายค่ะ เป็นลาย2สเต็ปซ้อนนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ดูจี้สิคะ แต่ละชิ้นน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ โอ้โห สายก็สวยนะคะ ตัวจี้ห้อยก็น่ารัก ก็แล้วแต่นะคะที่ชอบลายอะไรน่ารักน่ารัก แล้วก็เป็นงานแฟชั่นไปด้วยนะคะ ตัวนี้มีเสียงกระดิ่งด้วยนะคะ น่ารักมาก 16.5 ค่ะ ไฮไลท์เส้นสุดท้ายนี่สวยเลยใช่ไหมคะ